นี่ฮะรถหล่อเมืองชุมพร ซุ้มเสียงนี่โหสะใจจริงๆแล้ว roll bar ตัว X เนี่ยครับผมเพิ่งเคยเจออย่างนี้นะ ลายด้านข้างหวานเจี๊ยบ อ๋อที่ว้าวตรงเนี้ยคือเราเว้นให้มัน
ใช่บังฝุ่น
ฝุ่น
แบรนด์ไทยแท้ๆ ลูกหมากช่วงล่าง Hino S700 ถุงลม ออกแบบมาเพื่องานหนักในเมืองไทย ไส้ในใหญ่ แข็งแรงและยืดหยุ่น ที่สำคัญให้ตัวได้ถึง4ทิศทาง ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นไปอีก สนใจสั่งซื้อได้ที่ โช้คอัพ MTB ตัวช่วยเพิ่มการทรงตัวของรถอย่างดีที่คุณควรลอง มีของใส่ได้ทุกรุ่น สนใจสั่งได้เลย Line 0985602171
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับวันนี้นะครับพาทุกท่านนะครับมาดูเซมิดัมสวยๆคันนี้กันนะครับ นี่ฮะรถหล่อเมืองชุมพร บ้านนายหัวภูมิครับภูมิอุสิทธิ์ นี่ครับกับหัวลาก Victor FM 2P 380 แรงม้าครับ บ้านนี้ต้องบอกเลยว่า380ทั้งหัวใจฮะ นี่ฮะ Victor 38ครับลากห่างเซมิดัมอู่ซุ่นชัยนครปฐม ของแท้ฮะ นี่ฮะ SC ซุ่นชัย นี่ฮะที่สุดแหละครับสำหรับวงการดัมนะฮะ สุดๆฮะคนเล่นเขารู้กันนี่ครับคันนี้บอกได้เลยว่าชุดแต่งเต็มจากน้าสมชาย คันนี้นะครับนี่ฮะ ดูงานตกแต่งกัน สมชายเทอร์โบบ้านหลวง นี่ครับ แล้วก็ featuring กับ ระบบไฟวุ่น by ช่างเอิร์ธ โดยเฉพาะงานแต่งนะครับงานชุดท่ออะไรแบบนี้เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับนี่คือดีไซน์แบบใหม่นะครับจากน้าสมชาย สมชายเทอร์โบบ้านหลวง นะครับสำนักเนี่ยคนเล่นเขารู้กัน ต้องบอกงี้ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวพามาดูกันนะครับคันนี้นะครับ detail เป็นยังไงนะครับตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ นี่ฮะ ดูหางก่อน นี่ฮะอันนี้เป็นหาง semi dump นะครับแผงข้างอลูมิเนียม สังเกตได้ว่าด้านข้างเนี่ยสามเสานะครับ เสาหน้าเสากลางและเสาหลังแต่ว่าตัวแผงด้านข้างเนี่ย ฮะเป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนฝาท้ายเป็นฝาท้ายเหล็ก ก็จะมีความแข็งแรง เวลาดันอะไรเนี่ยก็ดันได้สบายแล้วก็อย่างว่าแหละครับเรื่องความแข็งแรงด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่เบากว่านี้ก็เป็นฝาท้ายมีเนียม นี่ครับซึ่งฝาท้ายเหล็กเนี่ยก็จะเหมาะไปทางพวกหินพวกทรายอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าฝาท้ายมีเนียมก็จริงๆก็ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่นะพวกสายการเกษตรเขาก็จะชอบฝาท้ายมีเนียมประมาณนั้นก็เอาจริงๆก็ได้หมดแล้วแต่คนชอบลายด้านข้างหวานเจี๊ยบ สีบานเย็นครับ ชมพูบานเย็น นะครับ ตัดกับเนี่ยฮะเขียวม่วงเหลือง สีออกโทนแบบ หวานๆหน่อยไทยๆหน่อยประมาณนั้นสามเสาครับเสานะฮะเป็นเสาใหญ่ นะครับ โอ้โหแลบลายสวยมาก นี่ด้านข้าง เป็นเลสตอกลายนะครับ สวยอะอันนี้สวยจริง เนี่ยฮะ บั้นท้ายครับบังฝุ่นชุดใหญ่จัดเต็มจากน้าสมชายครับสมชายเทอร์โบบ้านหลวง นี่ ระบบไฟวุ่นเนี่ยประมาณเนี้ย นี่ บอกได้เลยว่าคันนี้ระบบไฟไม่ธรรมดานะ ไฟวุ่นสมชื่อของช่างเอิร์ธเขา โอ้ยางหลังอันนี้เป็นยางบิดโตนนะครับอันนี้น่าจะเป็นยางสำหรับเทรลเลอร์ตรงรุ่นเลยบ้างเนี่ย อันนี้เป็นบิดโตน R168 นะครับ นี่ฮะ เพา ZM บังโคลนซุ้มล้อเลด กาดด้านข้างครับ SC ซุ่นชัย ของแท้ฮะ โหแน่นอนจริง กระบะซุ่นชัยนี่จัดได้ว่าที่สุดนะของ กระบะดำดินในบ้านเรานะ ด้านหน้าครับ เป็นลายพระพิฆเนศนะครับผมว่า อย่างเช่นคันฟ้าเนี่ยก็เป็นลายพระพิฆเนศเหมือนกัน รถบ้านในหัวภูมิเนี่ย งานจากช่างออฟซุ่นชัยนะครับ อย่างงานส่งงานสีเนี่ยโอ้โหสวยมาก แล้วก็พวกอุปกรณ์ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าจะเป็นแบบพวก ตัว จับตัวบังโคลนไม่ว่าจะเป็นตัวแม่หรือตัวลูกเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีบานเย็นเหมือนกัน นี่ฮะอยากให้ดูอันนี้ สังเกตตรงนี้ เนี่ย บั้นท้ายนะครับของตัวแม่เนี่ย สังเกตตรงนี้นะบั้นท้ายแบบเนี้ย นี่คือเป็นแบบใหม่ดีไซน์แบบใหม่ บังโคลนซุ้มล้อเนี่ยคุมเลด ขาเขื่อทำสีใหม่จานล่าก็เป็นสีบานเย็น นี่ดูตัวพื้นนะครับพื้นแล้วก็โครง ท่อด้านหลังเนี่ย roll bar ท่อเนี่ยเดี๋ยวอ้อมมาดูฝั่งซ้ายกัน ซึ่งอันเนี้ยท่อเนี่ยประมาณ6 นิ้วครึ่งนะครับ ใหญ่สะใจมาก เนี่ยฮะตัวแป๊บเนี่ย6 นิ้วครึ่งนะครับท่อออก ด้านหลังเก๋งสองฝั่ง นี่ฮะ6 นิ้วครึ่งซุ้มเสียงนี่โหสะใจจริงๆ เสียงสะใจมาก นี่ครับตัว roll bar ครับ สุดยอดมากเลยตัว roll bar เนี่ย ซึ่งตัวแป๊บเนี่ยไม่ใช่เลสแบบบางๆนะเป็นแป๊บแบบหนาเลยครับ เนี่ย ฟังเสียงเนี่ยคือรู้เลยว่าเสียงนี่คือแบบมันหนาถ้าเกิดว่าเราเคาะดูเนี่ยถ้าเกิดว่าแป๊บบางนะมันจะแบบเสียงมันจะแบบบางๆหูใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเคาะปุ๊บเนี่ยเสียงนี่คือแน่นเลยครับ ตัวท่อนี่ไม่ต้องสืบหนาปักดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าใช้งานไปเนี่ยจะร้าวนะครับโอกาสน้อยมากที่ว่าร้าวผมว่าแทบจะไม่มีเลย ด้านหลังประมาณนี้สังเกตดูอันนี้เป็นดีไซน์แบบใหม่ดีไซน์จากน้าสมชาย เป็น X bar แล้วครับทรงแบบกระบะซิ่งทรงแบบท้ายรถรั้วประมาณนั้นนะสังเกตไหมอันนี้คือเป็นแบบใหม่นะครับที่ยังไม่มีใครเคยทำ นี่ตรงนี้อันนี้จะเป็นแบบ เป็นราวไฟสีฟ้าแล้วก็บนก็บ้านภูมิอุสิทธิ์ประมาณนี้ ตรงกลางก็น้องคุณ สุดยอด อีกอย่างอันนี้คือผมชอบมาก เนี่ยครับ อันนี้คือให้ตัวได้แบบเนี่ยไหมอันนี้คือเป็นตัวหิ้วตัว สายไฮดรอลิกยกดัมตัวลูกนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือเป็นแป๊บนะครับแป๊บเลดเนี่ยฮะ ดัดได้สวยงามมากเนี่ยครับขึ้นรูปได้แบบสวยงามมากเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวหิ้วสายไฮดรอลิกประมาณนี้ อันเนี้ยก็เป็นตัวเสียบนะครับตัวเสียบตัว ปลั๊กน้ำมันตัวลูก แล้วก็ตัวพื้นด้านหลังเนี่ยทุกคนอยากให้ดู นี่น้ำชายแกใช้เป็นหมุดเลสด้วยนะ เนี่ยฮะ หมุดสแตนเลส ใช้ประแจหกเหลี่ยมไข เนี่ยทุกคนเนี่ยดูดิ ดูความใส่ใจดูความแบบ เรื่องการเก็บรายละเอียดนะของน้ำชายเนี่ยผมบอกเลยว่า เจ้าเนี้ย ผมว่าสมกับ number one ของประเทศอะ อันนี้ก็เป็นช่องเติมมันนะครับอันนี้ เลดตีนเป็ดด้านข้างก็พับลง ทรงเซิงนี่คือสวยมาก เห็นไหม เนี่ยฮะ สุดยอดจริงครับ ทำสีจากช่างออฟครับ ล้อชุบ ดุมเดิมไหมดุมก็ต้องแบบ ดุมก็ต้องแบบเก็บสีให้แบบให้เข้ากับตัวรถหน่อย ไฟสีบานเย็นนะครับไฟเฟยสีบานเย็นดุมสีบานเย็นเนี่ยดุมหน้าดุมหลังเลย สีหวานมาก นะครับสีหวานจริง เนี่ยฮะยังรอครับพวกนี้ฮะ ก็18ล้อเนาะ แม่10ลูก2คันก็8ล้อรวมกันเป็น18ล้อ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเอาตามกฎหมายนะได้ประมาณ 4-5 ตันนะครับ ซุนชัย สุดยอดนะครับวิกเตอร์ฮะ สำหรับคนรักฮีโน่ และ380เท่านั้น รุ่นนี้บอกได้เลยว่าของแท้ครับพลัง P11C รุ่นนี้คือเครื่องรุ่นนี้ผมว่าอมตะดีนะเครื่อง P11C เนี่ย แรงบิดดี torque ดี torque หนักด้วยความที่ CC มันค่อนข้างเยอะด้วยครับคันนี้จบจาก4สำนักดังเลยครับ ซุนชัยนครปฐมสมชายเทอร์โบ ช่างเอิร์ธไฟวุ่นและช่างออฟซุนชัยนะครับ ซุนชัยต่อกระบะต่อตัวลูกและสมชายจัดการเรื่องงานตกแต่งช่างเอิร์ธจัดการเรื่องระบบไฟและช่างออฟจัดการเรื่องงานสีงาน paint สวยเดี๋ยวลองเบิ้ลได้ฟังครับว่าซุ้มเสียงของท่อคู่เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ เสียงคือแบบเสียงโคตรดี เนี่ยครับ remap โดยบางนุนะครับสิงห์บุรีนะครับ แล้วคันเร่งเนี่ยบอกเลยว่าคันเร่งขึ้นดีมาก เนี่ยฮะดูคันเร่ง โอ้โห คันเร่งคือขึ้นดีมาก ตัดได้ใช่ไหมพี่ โอเค พี่ต้นราชบุรีทักเซ็นเตอร์บอกว่าตัดได้นะโอเคจัดไป โอ้ยฟังฟังฟัง โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องซูมเสียงนะซูมเสียงเอาเรื่องครับสำหรับท่อออกหลังเก๋งนะครับแป๊บ6 นิ้วครึ่ง ซูมเสียงบอกได้เลยว่าโหดมากครับ
รีวิวอะไรมึงพูดไม่ได้พูดเป็น
ต้องสัมภาษณ์เจ้าของรถหน่อยในหัวภูมิ
มา
พูดช่างไฟเลยอ่ะ
ได้
ไปรีวิวรถกันพี่
รีวิวหน่อยอ่ะสั้นๆ
สเต็ปรับแขกครับผม
รับแขก
เสียมาจอดประมาณ2 เดือนครับ
2 เดือน
ใช่
โอ้
แต่ว่าผลงานที่ได้มาก็ สุดยอดเลยครับไม่มีที่ตินะงานสีงานเลี่ยมข้างแล้วก็งาน
สุดยอดนะ
พวกเราไฟพวกห้องเงี้ยบางฝุ่น
มาถ่ายอยู่แล้ว
ใช่มาตรฐานครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ FC ทุกคนครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดถ้าสนใจก็ ทางมาทางลูกพี่ผมก็ได้ครับสมชายเทอร์โบเลยครับกดฝากผลงานมาด้วย ส่วนระบบไฟก็ดีอยู่แล้วครับไม่พูดดีกว่า
<laughs> ดีแล้วนะ
ครับผม
สุดอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณเสี่ยภูมิมากครับ
ครับ
คันที่สอง
เสี่ยภูมิสังเกตได้ว่ารถที่บ้านเนี่ยคือจะเป็นลายพระพิฆเนศเลยใช่ไหมฝาหน้า
ใช่
คันนี้คือเพ้นจากที่ไหนครับอันนี้
ช่างออฟครับ
ช่างออฟตุนชัย
ใช่ครับ
สวยมากเลยนะ แล้วสีอันนี้คือทำไมเราถึงเลือกเป็นสีนี้
ที่เลือกสีนี้ลูกชายชอบสีชมพู
อ๋อ อีกคันหนึ่งวิกเตอร์ก็คันสีเขียวใช่ไหมสี
ใช่ครับ
อันนี้เราใช้วิ่งอะไรอันนี้
นี่เอาไปวิ่งหิน
วิ่งหิน
ครับ วิ่งหินวิ่งทราย
อ๋อตอนนี้รถที่บ้านนี่จะใช้เป็นยี่ห้อไหนบ้าง
ใช้เป็นฮีโน่อย่างเดียวเลยพี่
ฮีโน่หมดเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าชอบฮีโน่
ชอบ
เว้ากระสีดำ ใช่
อ๋อเนี่ยนะ อ๋อที่ว้าวตรงเนี้ยคือเราเว้นให้มัน
ใช่บางฝุ่น
ฝุ่น
ใช่ก็จะใส่เมตร40ได้แบบสบายเลยครับอันนี้จะเป็นสูตรของ
อ๋อ
ครูสุนชัยดิวกับพี่สมชายตะโบ
นี่ครับของแท้สเปคสั่งพิเศษ
ใช่
นี่สุดยอดอ๋อเนี่ยสังเกตใช่ปกติเราจะแบบเห็นแบบตรงนี้เต็มมันนะอันนี้เขาเว้านะครับเนี่ยฮะประมาณนี้
ป้ายทะเบียนมันปกติมันอยู่ใต้แผ่นทั้งสองนะ แล้วเรายกป้ายทะเบียนขึ้นไปข้างบน เราจะใส่ไฟได้
อ๋อป้าย
option ได้เพิ่มขึ้นมาอีก
อ๋อไฟ ป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้
ใช่ปกติป้ายทะเบียนจะอยู่ข้างล่าง
ใช่
ใช่ข้างบนก็จะเห็นคัสซีดำที่เราย้ายขึ้นมาไว้ข้างบนใช่ครับ
ตอนที่กับว่าเราก็เห็นทะเบียนชัดแล้วก็ไฟท้ายชัด
ใช่ครับ
ประมาณนี้
มุมมองกัน
ด้านท้าย
ใช้งานได้สวยด้วย
ใช่ดูเข้ากันนะ เนี่ยแล้วพี่แล้วอันเนี้ยไฟท้ายอันเนี้ยไฟจากอู่หรือว่าไฟจากที่พี่
ไฟกลมส้มแดงเป็นทางอู่ครับ
โอ
แต่ส่วนพวกไฟ
้
option เสริมพวกรอสพแล้วก็ไฟตองสองเนี่ยก็จะติดทางที่ร้านไป
ไฟรสพคืออันไหนพี่
ใช่ รอสพคือติดข้างครับข้างๆตัวแม่กับตัวลูกไปตัวนี้ก็จะเวลาก็คือเราก็จะมองเห็นข้างๆครับ
อ๋อ
ใช่ครับติดให้ลูกค้าไป
ใช่ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับส่วนไฟท้ายก็จะเป็น แยกสวิตช์อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีน้ำเงินครับ
อ๋อคืออันเนี้ยเราสามารถสั่งปิดเปิดได้
ใช่ครับสั่งเปิดได้ครับ
คือตอนเนี้ยเราเผื่อใครดราม่า <laughs> คือตอนเนี้ยคือเราเปิดเพื่อถ่ายคลิปนะ
ใช่ ปิดเปิดใช่ครับปิด
ประมาณนั้น
ถ้าลูกค้าวิ่งปกติก็จะเปิดเป็นไฟหรี่ก็จะติดแค่ส้มแดง
อื
ใช่ปิดปกติ
ม
ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเพิ่มมาดวงหนึ่งเพราะว่ามันมีแค่ดวงเดียว
อืม
ใช่ครับ
พี่แล้วอันเนี้ยผมเพิ่งสังเกตไอตัวบังฝุ่นตัวเนี้ย เนี่ย
อ๋อดาว
อันนี้คือจะใช้แบบยกแล้วก็เสียบรูเนาะ
ใช่ครับเจ็บ
อันนี้คือปกติที่อู่แล้วชายเขาใช้แบบนี้หรือว่าแบบมันสามารถเลือกแบบเกี่ยวได้
ถ้าเป็นตัว เมตรถ้าเป็นแบบเมตร40อย่างเงี้ยมันสูงครับน้ำหนักมันเยอะ
อ๋อ
ถ้าเราไม่ได้เจาะใส่ดาวเงี้ยเวลาดึงเวลามันฝุ่นจะฉีก
อ๋อฉีกเหรอ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเขาทำมาแบบ
โอ้
เวลาเรายกมันจะไม่ฉีกก็จะมีตัวเหล็กยึดอยู่ไงประคองไปอีกทีนึง
อ๋อ อ๋อแล้วก็ที่พลาดไม่ได้คือไฟท้ายตัวแม่
ใช่ครับ ใช่ ใช่กระทะตัวแม่ครับ
Limited Edition
ใช่เป็นตัวไทยตองเกต
อ่าตองเจแท้ญี่ปุ่น
ใช่ ไทยญี่ปุ่น
อืม สัง
ราคาก็สอบถามที่
สังเกตได้ว่าไฟตองเจเนี่ยมันจะมีแบบวิ่งกับไม่วิ่งนะ
ใช่ครับ
อันนี้คือแบบไม่วิ่ง
ใช่แบบวิ่ง
คืออย่างเงี้ยมันจะเหมาะกับไฟสเต็ปของเรามากกว่าเนาะ
ใช่ครับเป็นรถซิ่งได้แต่ถ้าเป็นไฟเลี้ยววิ่งอยู่แล้วเราสามารถทำให้มันวิ่งปกติได้ครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อทำได้
ใช่ทำได้
โอ้
ตัวรถกระพริบเร็วแต่ว่าไฟท้ายก็จะวิ่งปกติเราสามารถต่อทำได้ครับ
อืม
ใช่
นี่
ก็ ส่วนพวกสายไฟก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยเรามีขายจำหน่ายครับพวกปลั๊กพวกอะไรเนี้ยเราสั่งเบิกได้
อ๋อ ที่พี่เอิร์ธมี
ใช่มีครับ
อ่า
สามารถแบ่งได้พี่
แบ่งได้นะ
ใช่
นี่ครับ
แล้วก็ตองสองก็จะเป็น ทางร้านของพี่อุพี่สมชายเลยทำเจ้าแรก
ตรงไหนพี่
ไฟตองสองไฟตรงโรบา
ไฟไฟตองสอง
ใช่ไฟใต้กล่องใต้ใช่ไหม
ไฟสีน้ำเงินนะ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยเหรอเออจริงนะพี่
ใช่ ปกติจะเป็นแค่ป้ายชื่ออย่างเดียว
แรกๆเลย ใช่
มันดูแลโล่งกันไป
ใช่
เราเอาไฟตองสองมา ใส่ เพิ่ม option ไปหน่อย
แล้วตัว
ก็จะเป็นคันแรกครับ
แล้ว roll bar ตัว X เนี่ยสังเกตได้ว่าผมเพิ่งเคยเจออย่างนี้นะ
อันนี้จะเป็นคันที่สองครับ
คันที่สอง
คันแรกก็จะเป็นของ พี่นิว
พี่นิว
ใช่พี่นิวยางยนต์
อ๋อ อ๋อนี่คือคันที่สอง roll bar ตัว X ด้านหลังของน้าสมชายนี่คือคันที่สองนะครับอยู่ในรถในหัวภูมิ นี่
เราจะเปลี่ยนแบบเรื่อย
อ๋อคือแบบออกแบบไปเรื่อย
ๆใช่ แบบของสไตล์พี่ชายเรื่อยๆครับ
โอ้สุดยอด คือเอาง่ายๆ คือน้ำชายเนี่ยเขาพัฒนางานตัวเองตลอดประมาณนั้น
ใช่ครับครับ
แน่นอน นี่มาสัมภาษณ์ช่างออฟเลยครับช่างออฟซุนชัย พี่ออฟคันเนี้ยมีทำอะไรบ้างพี่ที่พี่เนี่ย
ที่ผมมีกันชนหน้าครับ
ครับ
กันชนหน้าชุดเลี่ยมข้างหัวครับ
ครับ
แล้วก็ไอ ตัวกระจังกันชน
ครับ
แต่ตัวหางทำที่ทุ่งชัยครับทีมงานผมทำทั้งคันเลย
อ๋อ อ๋อ
ทำสีแล้วก็ paint นี่ผมเข้าไป paint เองมาเมื่อ2 วันที่แล้ว
อ๋ออันนี้คืองาน paint ของพี่
ใช่ครับ
โหสุดยอดมากพี่ อันนี้พี่สมมติว่าลายหน้ากระบะประมาณเนี้ยพี่ใช้เวลาประมาณกี่วัน
ลายนี้3 วัน
3 วัน
ครับ
3 วันเหรอพี่
3 วันครับ
สุดนะ สุดจริงเนี่ยดูเนื้องานทุกคนเนื้องานโคตรดีนะ เส้นเส้นอะไรคือแบบคมจัดเลยครับ